อดีตพระพุทธอิสระตอบชัดจะจัดการอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ซัดพวกไร้สมองสร้างลัทธิจงเกลียดจงชังสถาบันลามถึงพ่อแม่ย้อนถามคนอื่นมีสิทธิ์เห็นต่างบ้างไม่ได้หรือ จากกรณีที่มีการชุมนุมตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มคณะราษฎรจนยืดเยื้อมาถึงวันนี้ซึ่งเป็นที่น่าจับตามองมากสำหรับการเคลื่อนไหวของประชาชนเยาวชนและนักเรียนที่มีการพูดถึงการทำงานและการบริหารประเทศของรัฐบาลจนโยงนำไปสู่การโจมตีสถาบันที่กลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่าต้องการเพียงปฏิรูปสถาบันเท่านั้นไม่ได้ต้องการล้มล้างแต่อย่างใดแต่การแสดงออกและเนื้อหาปราศัยด้วยถ้อยคำที่หยาบคายใส่ร้ายป้ายสีจนทำให้กลุ่มผู้รักสถาบันเกิดความไม่พอใจและออกมาปกป้องนั้นทางด้านอดีตพระพุทธอิสระผู้ก่อตั้งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่าเราจะทำอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ที่จงเกลียดจงชังกับสถาบันถามพวกเยาวชนที่รับข้อมูลจากลัทธิสร้างความเกลียดชังอย่างที่ท่านเรียกจนถึงกับเกลียดชังพ่อแม่ครูอาจารย์จะแก้ไขอย่างไรตอบอ้าวไหนพวกเขาเรียกตนเองว่านักเป็นนักประชาธิปไตยปัญญาชนคนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้ามีสมองไงแล้วทำไมจึงทำตัวดุจดั่งคนไร้สมองขนาดนั้นเชียวหรือมนุษย์หรือสัตว์เมื่อเกิดมาจากอยู่รอดปากกล้าขาแข็งได้ต้องอาศัยน้ำพักน้ำแรงความรักความเมตตาของพ่อแม่ให้การอุ้มชูอุปถัมภ์คุ้มครองรักษาทั้งนั้นถึงจะรอดมาได้เมื่อเติบใหญ่แล้วกลับมาด่าว่าเกลียดชังพ่อแม่เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกับตนเช่นนี้คงจะมีแต่พวกไร้สมองเนรคุณเท่านั้นแหละที่ทำได้คุณถามวิธีแก้กับฉันคงตอบได้ว่าหากเรามีความเมตตาก็ควรให้คำอธิบายให้เขาเข้าใจถึงเหตุผลแต่หากพวกเขาไม่ยอมฟังเช่นนั้นก็คงต้องวางอุเบกขาปล่อยเขาไปตามกรรมคุณจงจำเอาไว้คนเราทำกรรมเช่นไรเขาก็ต้องได้รับผลตอบสนองเช่นนั้นและหากเป็นลูกเป็นหลานของคุณก็ต้องวางว่างดับเย็นอย่าไปแบกมันจะทำให้เราทุกข์หนักทั้งควรบอกถามเขาดูซิว่ามีแต่พวกเขาเท่านั้นหรือที่มีสิทธิพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างบ้างเลยหรือด้านอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้ม็อบเปิดข้อเรียกร้องอุดมการณ์ร่วมก้าวหน้าก้าวไกลจับจ้วงเบื้องสูงจนกู่ไม่กลับแล้วฟันธงไม่มีรัฐประหารแน่นอน รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีของม็อบคณะราษฎร 2563 ถึงข้อสังเกตเรื่องการชุมนุมโดยระบุข้อความว่าจากที่ได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมประท้วงของหลายกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร 2563 ซึ่งต่อไปนี้จะขอเรียกว่าฝ่ายม็อบมีข้อสังเกตดังต่อไปนี้ 1. มีการจับกุมดำเนินคดีแกนนำหลายคนแต่หลีกเลี่ยงที่จะใช้มาตรา 112 ทั้งที่หลายคนทำความผิดมาตรา 112 อย่างชัดแจ้งแต่เลี่ยงไปใช้มาตรา 116 แทนและมาตราอื่นๆ 2. การจับกุมแกนนำเป็นการเรียกแขกให้มาร่วมชุมนุมเพิ่มขึ้นแต่เช่นเดียวกับการเข้ากระชับพื้นที่เพื่อสลายม็อบแม้ดูเหมือนเป็นความจำเป็นแต่ผลตามมาก็คือฝ่ายม็อบนำไปขยายผลทำให้มีคนมาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ 3. ฝ่ายบ้านเมืองตามฝ่ายม็อบไม่ทันในทุกเรื่องโดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดีย 4. ข้อเรียกร้องและทิศทางของฝ่ายม็อบเป็นไปและเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกับแนวทางของคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกล 5. กระทำการย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์พระมหากษัตริย์ทั้งรัชกาลที่ 10 รัชกาลที่ 9 ด้วยการใช้ถ้อยคำหยาบคายทั้งในการปราศัยชูป้ายร่วมกันตะโกนด่าและมีการโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียที่พยายามด้อยค่าผลงานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และโพสต์ข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างโจ่งแจ้งทั้งหมดนี้มีมากขึ้นทุกวันและไปไกลมากจนอาจกู่ไม่กลับแล้ว 6. ใครที่ยังเคารพจงรักภักดีและแสดงการปกป้องพระมหากษัตริย์จะถูกตราหน้าจากฝ่ายม็อบว่าไม่ทันยุคสมัยกระทั่งงมงาย 7. ทฤษฎีที่ว่าสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังความพยายามล้มรัฐบาลนี้เพื่อต้องการรัฐบาลใหม่ที่ไม่ฝักใฝ่กับจีนดูท่าจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นทุกทีล่าสุดสังเกตว่าสื่อต่างๆของอเมริกันและที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของอเมริกาเช่น The Economist ของอังกฤษล้วนลงข่าวที่เป็นลบต่อรัฐบาลและเป็นคุณกับฝ่ายม็อบทั้งสิ้นสื่ออิสระต่างๆในประเทศที่ชัดเจนว่าเป็นแหล่งป้อนชุดความคิดให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หลายแห่งรวมทั้ง NGO ต่างๆได้รับเงินสนับสนุนจาก National Endowment for Democracy หรือ NED 8 ขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะเริ่มดีขึ้นกลับต้องชะงักงันอีกครั้งกิจกรรมต่างๆทางธุรกิจที่จะทำให้เกิดรายได้ต่อกันเป็นทอดๆต้องถูกระงับถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด 9 สถานการณ์ขณะนี้ฝ่ายบ้านเมืองกำลังตกเป็นรองฝ่ายม็อบจนอาจถึงขั้นที่เอาไม่อยู่ 10 ประชาชนฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกับม็อบโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แม้มีจำนวนมากกว่ายังคงเป็นพลังเงียบที่ออกมาอยู่สองข้างทางตามเส้นทางเสด็จเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมเป็นเพียงมวลชนจัดตั้งของกลุ่มต่างๆซึ่งมีจำนวนไม่มากไม่มีพลังและไม่มีผลกระทบต่อฝ่ายม็อบแต่อย่างใดจากนี้ไปคาดว่าฝ่ายบ้านเมืองจะไม่กล้าสลายม็อบอีกแต่น่าจะมีการจับกุมดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมายต่อไปยังไม่มีใครบอกได้ว่าผลสุดท้ายของการชุมนุมจะออกมาอย่างไรแต่ขอฟันธงว่าในสถานการณ์ที่ยังไม่มีเงื่อนไขที่เพียงพอเช่นนี้จะไม่มีใครคิดสั้นทำรัฐประหารค่อนข้างแน่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย